การอนุมัติตนเองเป็นสิ่งสำคัญ คำสอนของพระพุทธเจ้าน้ำย้ำถึงความสำคัญของการรักตัวเอง และการเห็นคุณค่าในตัวเองเป็นหลักฐานของความสงบภายในหลายคนแสวงหาการยอมรับและการยอมรับจากผู้อื่น โดยเชื่อว่าการยืนยันจากภายนอกจะทำให้เรารู้สึกมีค่าอย่างไรก็ตามวัฏจักรแห่งการแสวงการยอมรับนี้ไม่มีวันสิ้นสุด และทำให้เราเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นของผู้อื่น พระพุทธเจ้าทรงกระตุ้นให้เรามองเข้าไปข้างในและเข้าใจว่าการยอมรับที่แท้จริงต้องมาจากภายใน การเห็นคุณค่าในตัวเองไม่ได้หมายถึงการหยิ่งยโสหรือเพิกเฉยต่อคำติชมของผู้อื่น แต่เป็นการรับรู้คุณค่าในตัวเราและยอมรับตัวเองโดยไม่มีเงื่อนไขไม่ว่าจะมีข้อบกพร่องหรือไม่ก็ตาม เมื่อเรายอมรับการเห็นคุณค่าในตัวเองเราก็จะหลุดพ้นจากความต้องการที่จะแสวงหาการยอมรับจากภายนอกอยู่เสมอแทนที่จะมองหาคนอื่น เพื่อกำหนดคุณค่าของเราเรากลับยอมรับว่าเรามีค่าเพียงพอแล้วในแบบที่เราเป็น ความรู้สึกยอมรับภายในนี้ทำให้เรามีอำนาจในการตัดสินใจโดยอิงตามความปรารถนาและค่านิยมที่แท้จริงของเราแทนที่จะพยายามปฏิบัติตามความคาดหวังของผู้อื่น ความรู้สึกยอมรับนี้ช่วยสร้างความยืดหยุ่น ต่อการวิพากษ์วิจารณ์และการปฏิเสธ เพราะเราไม่ต้องพึ่งพาความคิดเห็นของผู้อื่น เพื่อความสุขของเราอีกต่อไปพระพุทธเจ้าสอนว่าเมื่อเรารักและยอมรับตัวเองเราก็จะเสริมสร้างความสงบภายในและสร้างหลักฐานที่มั่นคงในการเผชิญกับความท้าทายในชีวิต การฝึกยอมรับตัวเองจะทำให้เราปรับตัวเข้ากับธรรมชาติที่แท้จริงของเรายอมรับจุดแข็งและจุดอ่อนของเรา โดยไม่ตัดสินการยอมรับภายในคือกุญแจสำคัญในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงมั่นใจและสงบสุข โดยปราศจากแรงกดดันภายนอกที่เคยกำหนดคุณค่าของเรา